ครับวันนี้วันหยุดครับ แต่ว่าผมก็ต้อง ขณะนี้ก็เดินทางไปดูตรวจด้วยดูที่เกิดเหตุนะ คดีชิงทรัพย์ที่ ที่รามราชนะครับโดยรถยนต์แล้วก็น้ำมันส่วน รถยนต์แล้วก็น้ำมัน ส่วนตัวนะครับ รถยนต์ส่วนตัวเอาน้ำมันออกเองรถตัวเองนะครับแต่ทำงานในทางราชการ รามราชออกจากท่าอุเทนก็ประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบกิโลครับ ระยะทางโดยประมาณนะ รามราชเนี่ยเส้นทางไปทาง ทาง ทิศทางอำเภอเมืองนะครับทางอำเภอเมืองนครพนม ก็เรียกว่าอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ตะวันออกของอำเภอเมืองนครพนม ตอนนี้ก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ ผ่านหน้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลท่าอุเทนนครพนม นะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ นี่ผมออกมาเส้นทาง เส้นออกเส้นทางพลสวรรค์นะ ท่าอุเทนพลสวรรค์แล้วไปถึงปั๊ม ไปถึงช่วง ไปช่วงวัด วัดอะไรวัดเจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอท่าอุเทน มันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลย เลยแยกเลยแยกเข้ามากุศกอยไปอีกนะ เลยแยกไปบ้านกุศกอยเนี่ยผมจะอีกตรงไปข้างหน้าอีกได้ประมาณสักประมาณกิโลหนึ่งนะ นี่เนี่ยต้อง วันหยุด วันหยุดแต่ว่า ผมพนักงานสอบสวนไม่ได้หยุด โอเคแต่ก็มันเป็นงานส่วน ผมทำไม่เสร็จก็คือหยุดพักในตัวนั่นเอง ทำไม่เสร็จ เพราะพรุ่งนี้ฝากผู้ต้องหาก็ต้องฝากขัง ครับบทบาทพนักงานสอบสวนในการ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ เพื่อพิสูจน์ ความผิดถูกของผู้ต้องหานะครับ นี่ข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้าแยกไปทาง ข้างหน้านี่แยกไปทางอะไรนะแยกทาง บ้านอ่างคำ ซ้ายอ่างคำนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายอ่างคำบ้านกุดกลมใหญ่นี่แหละ ส่วนเลี้ยวฝั่งขวาก็จะไปบ้านตาลบ้านกลางตำบลบ้านตาลนะ นี่ผมก็จะเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะจะเลี้ยวซ้าย ทางบ้านโพนบ้านหินแห่นี่นะครับ นี่ นี่แหละที่จะไป ในพื้นที่นะ สภาพ สภาพถนนนะครับถนนสองข้างทาง สภาพถนนแล้วก็ต้นไม้สองข้างทาง เส้นทางนี้รู้สึกจะเป็นเส้นทางหลวง ทางหลวงแผ่นดินนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งนพสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับนพสองศูนย์หนึ่งเก้า เป็นเส้นที่จะตัดเข้าไปทาง จากท่าอุเทนตัดไปทาง มหาวิทยาลัยนครพนมตรงโน้นเลยตรง เขตเมืองนครพนมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีผู้คนสัญจรไปมาสักเท่าไหร่นะครับเส้นทางนี้ ส่วนใหญ่ก็มีคนในชุมชนในพื้นที่นะครับ เพราะว่ามันเป็นก็ถือว่าเป็นทาง ก็ยังมีทางทางโค้งอะไรเยอะมากนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นวัด อันนี้เป็นบ้าน บ้านพลแดงน้อยนะบ้านพลแดงน้อย บ้านพลแดงน้อยตำบลรามราชนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับนพสองศูนย์หนึ่งเก้า ด้านขวามือนี้ก็เป็นวัด วัดจอมทองนะครับ วัดจอมทองบ้านโพนแดงน้อย นี่คือสภาพทั่วๆไปนะครับ สภาพทั่วๆไป อันนี้ก็อันนี้เป็นบ้านหินแห่นะ บ้านหินแห่ตำบลรามราช ก็ดูสภาพนะสภาพพื้นที่ทั่วท้องนานะ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็น อบต.รามราชนะครับซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลรามราช ซ้ายมือนี่นะ ซึ่งมันตั้ง เห็นไหม ตั้งอยู่นี่ตั้งอยู่ในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลรามราชนะครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม นะครับ ซ้ายมือผม สภาพพื้นที่นะ สภาพพื้นที่รอบๆนะครับ หินแห่ก็สมสมกับที่เขาเรียกหินแห่อะไรนะ <laughs> โคกนะครับเป็นโคกอะไรเป็นดง นี่วัดป่าวัดป่าดอนธาตุ บ้านหนองไฮ วัดป่าดอนธาตุบ้านหนองไฮตำบลรามราชนะครับ นี่คือสภาพบ้านหมู่บ้านบ้าน บ้านหนองไฮนะครับ นี่เป็นศูนย์พิทักษ์ป่าแต่นี่ <laughs> พิทักษ์ไม่ได้ละ หอพิทักษ์หอป้องกันรักษาป่าไม่มีแล้วไม่ไม่ได้ป้องกันอะไรละ รุ่นห้าทับสองทับสี่สี่ ไม่เหลืออะไรละ ไม่มีสภาพความเป็นป่าแล้วนะครับ นี่เป็นห้วยห้วยชันนะ ห้วยชัน ห้วยชันรู้สึกบ้านนี้จะเป็น บ้านแพงสะพังไหม น่าจะเป็นบ้านแพงสะพัง นี่คือโรงเรียน บ้านสะพังนะบ้านสะพัง บ้านสะพังนะครับ บ้านแพงสะพังใช่แล้วล่ะ ซ้ายมือเป็นโรงเรียนบ้านแพงสะพัง บ้านแพงสะพังตำบลรามราช ถนนมันก็รู้สึกว่าคดโค้งมากนะครับเส้นเส้นทางนี้ คนถึงเขาไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยนิยมในการ ใช้เส้นทางสัญจรนะครับ เลี้ยวคดโค้งไปตามสภาพภูมิประเทศ ไปตามสภาพความเป็นอยู่ของคนสมัยโบราณนั่นแหละ ห้วยอีห้วยอีในบ้านแพงสะพัง นี่ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแยก ซ้ายซ้ายมือเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนี่จะไปบ้านม่วงนะบ้านม่วงออกไปเส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สองนะครับ ส่วนทางเลี้ยวขวานี่ก็จะไป ไปทางบ้านลำมะลาดนะครับเลี้ยวขวาเนี่ย ตรงไปก็จะเข้าในเมืองเข้าเข้า เข้าห้วยบ่อนะครับห้วยบ่อ ติดต่อเมืองกันละเมืองกับท่าอุเทน นี่ปลายเขียนว่านครพนมยี่สิบสามกิโล ถึงแล้วครับ ถึงแล้วบ้านลำมะลาดตำบลลำมะลาด บ้านลำมะลาดตำบลลำมะลาดบางหมู่บ้านนี้เคยแต่ก่อนเคยมีผมได้ยินผมทราบมาว่าบ้านหมู่บ้านนี้เป็นบ้านที่ เคยมีสถานีตำรวจมาตั้งนะครับ แต่ว่าได้ยุบไปคือสปตสมัยก่อนเนาะ แล้วก็ได้ทำการยุบไป ยุบไปรวมเป็นกับอำเภอนะครับ ยุบไปรวมกับอำเภอท่าอุเทน กับสภ.ท่าอุเทนนะครับปัจจุบัน บ้านรามราช มีช่วงอยู่ท้ายๆบ้านนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โรงเรียนมัธยมใน สภาพพื้นที่ ตรวจที่เกิดเหตุครับ เป็นป่าเลยเหรอเนี่ย นะเป็นป่า สองข้างทางเลย ถนน รถยนต์วิ่งสวนกันไม่ได้นะ รถยนต์วิ่งสวนกันไม่ได้ มอเตอร์ไซค์ได้ มอเตอร์ไซค์วิ่งสวนกันได้ แต่ว่ารถยนต์นี่ไม่ได้เลย ที่ป่าข้างทาง ถนนลูกรัง จุดจุดอยู่นี่เนาะ
จ้าอยู่นี่เลย
เออเป็นที่ไหน
ฮะ
จูงเขาจูงมาจากทางพุ่นบ่
บ้านค่ะจูงมาตรงกระท่อมอยู่ ลงไปอีกประมาณ เกือบหอดบ่สองร้อยเมตรพุ่นน่ะเนาะ
ประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
ส่วนอย่าง
อ่า
เที่ยงพอเท่าคุณไหน
อืม
เต้บอดกันเลยจูบาดไปเลยน้ำมันหมด
บ่คนตัดเขาตัด
ตัดก็เต็นอยู่หน้า
อืม
ตัดทรายน้ำมันจักตัดตอนเลยแหล้วคอยกันจูดปลาเรา
มันได้ยันรถมาลงปติ
เออ เดี๋ยวมันสตาร์ทบ่ได้บัดนี้
จุดที่จอดรถ จุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้เนาะ
จ้ะนี่แหละจอดรถจอดรถไว้นี่เลยกระท่อม
อืมเป็นกระท่อมเขาเนาะ
จ้ะ
ครับผม นี่แหละ อันพี่น้องที่นอนกับเขานอนอยู่นี่มัดกลางคืนนะครับ
จ้ะกลางคืนยังเขาก็มานอนนี่แหละมา
วันนี้ครับเผาหญ้าอยู่ตรงไหน
เขาหญ้าอยู่นู่นกลาง
อยู่ไกลปะ
ก็หน้าต่อเขตกันนี่แหละค่ะ ต่อเขตกันทะลุไปก็เป็นหน้าพอเพิ่นแหละพอคนเมื่อกี้
มีน้ำแต่
บ่ต้องล่อน้ำก่อน
บ่ตอนบ่ดูดแต่เนาะ
นั่นแหละก็นู่นแหละ
ใส่ไกลบ่จุดที่เผาหญ้า
เติบหนึ่งอยู่ เติบหนึ่งอยู่ทั้ง
จักเท่าไหร่
ประมาณครับ ฮอดบ่ยาสะสาวเมตร
ห้าสิบเมตร
เกือบห้าสิบเมตรน่ะ
ตรงไหน
นู่นนะก็ นู่นแหละตรงกระท่อมเกือบกระท่อม
โอ้กระท่อมพุ่นเดี๋ยวกระท่อมพุ่นเนาะ
จ้ะ เกือบกระท่อม
เฮ้ย
กระท่อมหลังนั่นเลยแหละเกือบกระท่อมหลังนั่นแหละ
วันนี้กระท่อมของไอ้
ผู้ก่อเหตุ
พวกอ่า
ไอ้บอก
อันไหน
ถ้าไปมุมพี่มันสิมองเห็นไหมครับ
มันจะต่อกันเลยนะ
อืมอืม
เนี่ยเขาก็จอดนะคะกระท่อมเขาเลยนะ
นี่ครับ
กระท่อมพ่อมันน่ะนะ
เราอยู่สังกะสีออกสีน้ำตาลนั่นปะ
จ้า
แม่นครับแม่น
อืม
เขาก็นางยางมันนี่แหละก็ขาม ขามไปทุ่งนาอันนี้นาพ่อ นาก็ไปซื้อต้อนพี่ชายเขานั่นแหละ
อืม
พี่ชายเอ่ย พี่ชายพ่อของผู้ก่อเหตุ มันก็เลยต่อกัน กระท่อมนั่นเลยแหละ
กระท่อมหลังนั่นเนาะ
กระท่อมพ่อเขา
จุดที่เผาอยู่ไหนก่อนจุดที่เผา เผาของเผาหญ้า
ก็ จุดที่เผาก็ ก็อยู่ตรงกลางกลางนี่แหละกลาง มันไปมันจะเป็น
อืม
ย่างไปคนละเนาะจังเห็นเนาะ แนมไปนี่ก็บ่เห็นเลย
กระ
นี่ครับประมาณกระท่อมตรงกลางนี่ครับ
กระท่อมนี่ของไอ้กระท่อมของไอ้
ของพ่อเขา
สีเทา
แม่นแม่นครับ
จ้า
อันต่อมานี่ของผู้ใด
ไอ้นาเขามาซื้อที่อีก
อันนี้ก็ของ นาเขามาซื้อที่ต่อกันนั่นแหละค่ะเจ้าของเดียวกันนั่นแหละ
อันนี้เด้สิทางนี้ของผู้ใดคน
โอ้อันนี้ของอีก
ไอ้นั่นของ
เพื่อนบ้านอีกครั้งนึง
ไอ้นาใกล้กันพรนายพรพรชัยศรีพรชัยนะ
เด้อันนี้เด้
อันนี้ก็
อันนี้ของนายบุญหลายครับ
อืม
อืม
ปกติ แต่เดิมทีก็ คนผ่านทางนี้มันผ่านบ่ไล่นะนะ
อืม
แต่ตั้งแต่พ่อให้ที่เขาข้ามห้วยนี่มันก็เลยมีรถ เข้ามาเยอะ แต่ก่อน
ฮะข้ามห้วยใส่
นี่นะมันเป็นสะพาน
ห้วยนี่ครับเป็นห้วยครับเป็นห้วย
สะพานข้ามห้วยนี่เมื่อก่อนมันไม่มีมันเพิ่งมามีเมื่อสิบกว่าปีนี่แต่ก่อนเป็นแค่สะพานไม้ไผ่ทางเดิน
อืม อืม
วันนี้พ่อก็เลยอยากให้เพื่อนบ้านเที่ยวสะดวกนะ
อืม
มีรถมีลาขอแถวรถไทยข้ามผ่านไปนี่
ว่ากันท็อปนี่บ่ ไป โอ้ห้าร้อยเมตรได้อยู่ได้ประมาณนี้
จากนี่มานี่บ่ครับ
ครับ
บ่ถึงครับประมาณสองร้อยกว่าเมตรสามร้อยนี่
แม่นอยู่
นี่ที่ผมจับอันนี้ก็ได้ครับ จับกิโลก็ได้
นี่บอกห้วยชันสิ
ครับห้วยสั้น
มันห้วยชันนี่ไหลจากไสไปไส
พูดเลยครับลงอัน บ้านอย่างบ้านแห้งมาตะพังลงห้วย อ๋อไปทางนี้
ต้นน้ำมาจากไส
ต้นน้ำ ต้นน้ำบอกกับ
ต้นน้ำห้วยชันนี่หรือมันไหลน้ำมันนี่ออกไปลง
ขับไล่ไปให้ตำหน้าเลยลงไปเนี่ยครับ
ตกโขงบ่
ตกครับตกครับ สั้นนี่ครับ
อันนี้เป็นทางไปนาอีกบ่
อันนี้นาเข้าไพวันน่ะนี่ครับ
อืม
นาในไพวันเลยว่า
อันที่ว่าบอกเมื่อกี้เห็นบ่
แม่นครับ คือมันแล่นมานี่จะมาสิไปทางไหนครับมันมีทางนี้ก็เลี้ยว
อืม
ทางนี้คือทะลุออกพุ่นเลยครับเส้นไปบ้านหนองเดินหนองประดุกพุ่นไหนนี่ครับ
อืม
มันมีทางไปอยู่เส้นออกไปนี่
แม่นบ้านไอ้เจ้าสิไปจังได๋เนี่ยเนาะ
ครับผมแล้วก็ถ้ามันมาลงแล้วก็มีลงนามันน่ะลงเถียงมันน่ะ
ทางไหนทางไปนาแก่
นี่ครับเป็นว่าอะไร แค่นี้ ลงไปเลย นี่นะครับทะลุไปเถียงมันเลยครับ
อ๋ออันนี้ป่ะ
ครับ ไว้นี่คือไปเถียงมันเลยครับ
อ๋อ ออกทาง สวนมันนี่ตัวนี้
ครับ ส่วนมากของพ่อมันนะครับ
สองข้างทางนะครับสองข้างทาง ขาออกนะครับขาออก ขาออกจากป่า ออกจากจุดที่เกิดเหตุ นี่เลยสภาพ เป็นป่าเลยนะครับ สองข้างทางเป็นป่าเลยป่าโล่งเลย จุดเกิดเหตุนะครับก็ห่างจาก ห่างจากโรงเรียน โรงเรียนโคราชไอโรงเรียน รามราช พิทยาคมไม่ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ด้านด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นวัด เป็นวัดไม่รู้ว่าวัดอะไร เที่ยวกลับเนี่ยผมก็จะออกเส้นทางใหม่นะ ผมจะออกเส้นทางบ้านม่วง นี่ผมออกจากรามราชแล้วออกจากบ้านรามราช ออกจากรามราชก็จะไป ผ่านบ้านอะไรข้างหน้าในบ้าน บ้านหินแห่เนาะบ้านหินแห่ ไอ้น้องไฮดิใช่ไหมน้องไฮ พอน้องไฮเราเลี้ยวขวาไปเส้นทางนี้นะ อยากออกเส้นทางใหม่ ระยะทางนี่ป้ายนี้บอกว่า เนาะป้ายนี้บอก ยี่สิบกิโล มันก็น่าจะประมาณ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับตรวจ สถานที่เกิดเหตุนะครับ ในเขตพื้นที่ รามราชนะครับ กับที่ตั้งนะครับ สำหรับเคสนี้ก็ จบ พอแล้วนะครับที่เกิดเหตุดูที่เกิดเหตุ